ชอบนะทุกคนนะต้องทุกคนลินลินคิดว่าชอบแล้วก็แบบ มันได้ใจเนี่ยมันได้ใจในความชัดเจนของเขาในทุก ๆ เรื่องแบบมันไม่ใช่ว่าความชัดเจนกับการแสดงออกกับโอริโอไทยแลนด์จุกู้อย่างเดียวนะเขาเขาชัดเจนในความรู้สึกเขานี่ เหมือนเขาเคลียร์ทุกดราม่าที่มันจำเป็นต้องเคลียร์เขาเคลียร์เลยอย่างนี้สิแม่ เขาไม่ได้แบบเหมือน มันก็ไม่ได้เหมือนแบบยกตัวอย่างเช่นศิลปินหลาย ๆ คนถ้ามีกระแสดราม่าเขาก็จะอาศัยให้เวลามันผ่านไปมันเงียบแล้วตัวเองก็ เก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่เขาดิเขาเป็นคนที่ชัดเจนแล้วเขาซื่อสัตย์กับความคิดและความรู้สึกของตัวเองแหม เขาพูดไว้ก่อนอะ แล้วด้วยความที่เขาจิตใจเขาเป็นคนดีนะ ถึงเขาจะออกมาเอ่อมาพูดในช่วงที่ดราม่าเหมือนเหมือนน้ำให้มันกำลังเชี่ยวอยู่นะเขาออกมาพูดในขณะที่น้ำกำลังเชี่ยวนะแต่มันไม่เคยมีผลลบในคำพูดเขาเลย เพราะเขาเป็นคนจิตใจดี แล้วเขาพูดออกมาจากใจ เขาไม่ได้ไปเขียนสคริปต์มา เขาไม่ได้แบบไปเตรียมมาเพื่อจะมาแก้ข่าวเพื่อกลบดราม่ามันบ่แมนเขามาพูดจากหัวใจเขาแหมเพราะทุกครั้งแล้วทุกครั้งที่ว่า แล้วทุกครั้งที่แบบเขามาพูดเรื่องดราม่าก็คือทุกอย่างมันก็จะจบลงตรงนั้นเลย แล้วก็หยุด shutdown ลงตรงนั้นเลยสิแม่ อย่างน้อยถึงบริบทข้างนอกอาจจะ shutdown ช้าหน่อยแต่เขา shutdown ด้านความรู้สึกของเขา shutdown ด้านความรู้สึกของเขาว่าเขาเคลียร์แล้วเขาก็สินอนหลับ ดีกว่าแบบคิดอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดกลัวกระแสมันตก แล้วก็นอนบ่หลับเครียดฮ้องไห้อหย่างสิ แต่เนี่ยความชัดเจนของเขานะเขาไม่ได้ชัดเจนเรื่องโอริโอไทยแลนด์จุกู้อย่างเดียวแม้แต่กระแสดราม่า เขายังออกมาพูดเลย แล้วพูดออกมาจากใจมันก็คือจบเลย มันสิบ่มีความแบบบางคนพูดแบบเตรียมมาท่องมาเป็นสคริปต์มาเราดูออก แต่นี่เขาพูดออกมาจากหัวใจมันก็เลย feel แบบธรรมชาติแล้วเราก็เชื่อแล้วเราก็เชื่อในสิ่งที่เขาพูด แล้วทุกอย่างมันก็จะโอเค แบบนั้นแม่เนี่ยมันเป็นความชัดเจนค่อยค่อยว่าถ้าเป็นคนที่ใจใจนะใจใจนะใจแบบใจใจใจนักเลงใจอีหยังจังสิสิมักแบบเนี้ย ค่อยคนหนึ่งกับมัก เว้าให้มันจบจบให้มันรู้เรื่องสิแม่ คือชอบความจริงนะเอาง่าย ๆ ความจริงมันจะออกมาแบบไหนก็ขอให้มันเป็นหลายคนมากที่ชอบความชัดเจนของสนุกเกอร์นะ ลินก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ชอบชอบมาก ลินชอบความชัดเจนลินยังคิดเลยว่าเนี่ยลูกลินเนี่ยลินจะพยายามเลี้ยงให้เป็นคนที่แบบ จะจะปล่อยให้เขาได้คิดให้เขาแสดงออกแล้วให้เขาแบบได้สื่อความรู้สึกเขาแบบชัดเจนเหมือนธนดลลินมา